เสนาบดีซูส่งคนไปเรียกข้าอย่างลับๆ ไม่ทราบว่ามีเรื่องสำคัญอะไรหรือ ไม่ทราบว่าท่านเล่ยอ๋องช่วยข้าน้อยตรวจสอบคนได้หรือไม่ขอรับ เสนาบดีเซียว เชิญพูดเถอะ ตราบใดที่ข้าสามารถช่วยได้ข้าก็จะช่วย ข้าน้อยอยากขอให้ท่านลุยอ๋องช่วยตรวจสอบภรรยาของข้าน้อย เสนาบดีซูอยากตรวจสอบผู้หญิงหรือ เรื่องนี้เกี่ยวกับความปลอดภัยของเซียวเอ๋อไม่ใช่เรื่องง่ายที่ข้าน้อยจะเผชิญได้ด้วยตัวเองดังนั้น จึงทำได้เพียงรบกวนท่านลุยอ๋องเท่านั้น ข้าน้อยเห็นว่าท่านมีความจริงใจต่อเซียวเอ๋อ เสนาบดีซูวางใจเถอะ คุณหนู คุณหนูแย่แล้วเจ้าค่ะ เป็นอะไรไป คุณหนูเช้าวันนี้องค์ชายสู่อ๋องเสด็จมาเจ้าค่ะ บอกว่าได้ยินว่าคุณหนูใหญ่ไม่สบาย จึงมาเยี่ยมเยียน เยี่ยมก็เยี่ยมสิ นั่นคู่หมั้นของเขา เขาก็ต้องมาเยี่ยมสิ ฮะ คุณหนูท่านดูไม่ออกหรือเจ้าคะว่าท่านสู่อ๋องตั้งใจปกป้องคุณหนูใหญ่ ตอนนี้นางมีคนคอยหนุนหลังแล้ว เดิมทีนางก็มีคนคอยหนุนหลัง ทั้งนายหญิงตระกูลหลิว แล้วก็ยังมีสู่อ๋อง ตอนแรกที่สู่อ๋องเลือกสู่เย่ ก็เพราะฐานะลูกภรรยาเอกของตระกูลหลิว และตระกูลซูของเราไม่ใช่หรือ ก็ไม่แปลกที่เขาจะปรากฏตัวในวันนี้ แต่ว่า นานแล้วที่ข้าไม่ได้เล่นไพ่นกกระจอก พวกเจ้ามานั่งเล่นกับข้าเถอะ องค์ชายซูอ๋อง ข้าได้ยินน้องบอกว่าเมื่อวานนางให้ท่านมาเยี่ยมข้า แต่ท่านปฏิเสธ ซูเซียวพูดแบบนั้นจริงๆหรือ เพราะน้องพูดจาไร้สาระ ข้าจึงถูกท่านพ่อลงโทษให้คุกเข่า เอ๊ะ เย่เอ๋อ ฮะ ซูเสี่ยว ผู้ชายที่เจ้าชอบปฏิบัติกับข้าเช่นนี้ ดูสิว่าเมื่อเจ้าเห็นแล้วจะรู้สึกยังไง ข้าชนะแล้ว ข้าชนะแล้ว เอาเงินมาให้ข้า คุณหนู ข้าน้อยไม่มีเงินแล้วเจ้าค่ะ ไม่เป็นไร เจ้าเสนาบดีของเรากินอิ่มนอนหลับก็พอแล้ว องค์ชายซูอ๋อง คุณหนูใหญ่ องค์ชายซูอ๋องเสด็จมาแล้วหรือ องค์ชายซูอ๋องทรงใส่ใจจริงๆ เมื่อวานได้ยินว่าพี่ใหญ่ไม่สบายวันนี้จึงรีบมาเยี่ยม ช่างเป็นโชคดีของพี่ใหญ่ เซียวเอ๋อ พบองค์ชายซูอ๋องทำไมไม่ทำความเคารพล่ะ นางตัวดี ดูสิว่าข้าจะจัดการเจ้ายังไง ทำความเคารพท่านซูอ๋อง องค์ชายสู่อ๋องเซียวเอ๋อยังเด็กไม่รู้ความ ท่านอย่าไปถือสาเลยเจ้าค่ะ เมื่อวานเจ้าทำให้ข้าโดนลงโทษให้คุกเข่าวันนี้เจ้าก็ทำความเคารพที่ลานนี้ให้ดีๆกันแล้วกัน ยังไม่รีบไปเตรียมชาผลไม้มาอีก ท่านพี่ว่าข้าไม่รู้ความแล้วเนี่ย เจ้าค่ะ เซียวเอ๋อองค์ชายสู่อ๋องยังไม่ได้บอกให้เจ้าลุกขึ้นเลยนะ องค์ชายสู่อ๋อง ท่านเป็นพี่เขยของข้าเราเป็นครอบครัวเดียวกันในอนาคตนะ ตอนนี้ก็ไม่มีคนนอกแล้ว เราไม่ต้องเป็นทางการก็ได้ ท่านพี่ ท่านเข้มงวดเกินไปเลย สู่เซียว พี่เขย ท่านดูท่านพี่สิ เมื่อก่อนนางก็ออดอ้อนข้าแต่กลับไม่มีความจริงใจ เซียวเอ๋อพูดถูก ตอนนี้ไม่มีคนนอกแล้ว ดังนั้นไม่ต้องเป็นทางการหรอก ท่านซูอ๋อง ต่อเลยต่อเลย ข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น องค์ชายซูอ๋อง เกิดอะไรขึ้นกับข้า เมื่อครู่ข้ากับเย่เอ๋อได้ยินเสียงสนุกอยู่ข้างนอก คุณหนูรองกำลังเล่นอะไรอยู่หรือ เล่นไพ่น่ะ องค์ชายซูอ๋องอยากเล่นด้วยกันไหม ความลุ่มหลงทำลายสติปัญญา และความคิดสร้างสรรค์ เอาสิ ชนะแล้ว เอาเงินมาให้ข้า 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 ไม่เล่นแล้ว องค์ชายสู่อ๋องของพวกนี้น่าเบื่อ เราไปชมดอกไม้กันเถอะเจ้าค่ะ ท่านอ๋องเมื่อครู่นี้ เห็นได้ชัดว่าท่านสามารถชนะได้หลายครั้งนะขอรับ มีความสุขก็ดีแล้ว ชนะแล้วได้เงินมามากมายเลย พอที่จะซื้อหยกประดับกวนให้ลุยอ๋องแล้ว จะให้เขามอบของให้ข้าอย่างเดียวไม่ได้ ข้าต้องมอบให้กลับให้เขาด้วย คุณหนูซูพูดถูกเจ้าค่ะ ฉะนั้นเราไปเมื่อไหร่เจ้าคะ ตอนนี้เลย อยู่บ้านยังไงก็น่าเบื่ออยู่ดี ท่านอ๋องเห็นได้ชัดว่าคุณหนูรองแสดงความรักต่อท่านลุยอ๋องท่านไม่ เจ้าว่าอะไรนะ คุณหนูรองทำตัวไม่เรียบร้อย ไม่คู่ควรกับท่าน คุณหนูใหญ่เป็นคนสุภาพเรียบร้อย จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับภรรยาของท่านนะขอรับ เจ้าไม่ต้อง ข้าไม่ต้องให้เจ้ามาช่วยสอนหรอก มีความสุขอะไรขนาดนั้น
ท่านมากับลูกหน่อยสิเจ้าคะ เราเดินไปคุยไป
พ่อยังยุ่งงานราชการ
แค่15 นาทีก็ไม่ได้เลยเจ้าคะ
เป็นราชการฉุกเฉิน เฮ้อ
ลูกแค่อยากซื้อหยกประดับกวนให้ท่านพ่อ แต่น่าเสียดาย ไปเถอะไปเถอะ ท่านพ่อไม่ต้องการ ท่านพ่อ ท่านบอกจะไม่มาไม่ใช่หรือเจ้าคะ
พ่อมาเพื่อเติมเต็มความกตัญญูของเจ้า เสี่ยวเอ๋อจะว่าอันนี้เป็นเช่นไร
อันนี้ดี เอาอันนี้เจ้าค่ะ
เสี่ยวเอ๋อห่ออันนี้ให้ข้าหน่อย ขอรับ
ห่ออันนี้ด้วย
ขอรับ เด็กคนนี้เจ้าต้องรู้วิธีเก็บเงินเพิ่มสักหน่อยนะ หยกประดับกวนให้พ่ออันเดียวก็พอแล้ว ให้พ่อช่วยเจ้าถือเถอะ
ไม่ต้องเจ้าค่ะ ลูกถือเองได้ ท่านพ่อหยกประดับกวนของท่านพ่อเจ้าค่ะ
อันนั้นคือ
อันนี้จะมอบให้องค์ชายลุยอ๋องเจ้าค่ะ
ว่ากันว่าน้ำที่ลูกสาวที่ออกเรือนไปแล้วก็เปรียบดังน้ำที่ได้สาดออกนอกบ้านไป เจ้ายังไม่ได้แต่งงานแต่ใจกลับหันไปหาคนนอกแล้ว
ทำไมท่านพ่อจู่ๆท่านถึงโกรธเราเจ้าคะ
หยกประดับกวนของเขาแพงกว่าของพ่อนะ
เห็นได้ชัดว่าท่านเลือกหยกประดับกวนนี้ด้วยตัวเอง
หยกประดับกวนของเขาแพงกว่าของพ่อ
ฉะนั้นจะเปลี่ยนกันหรือไม่เจ้าคะ
ได้
เสนาบดีภาพลักษณ์ของท่านไปหมดแล้ว
วิสัยทัศน์ไม่เลวเลย หยกประดับกวนชิ้นใหม่ของท่านลุยอ๋องสวยมากขอรับ บังเอิญจริง วันนี้ท่านเสนาบดีซูก็เปลี่ยนหยกประดับกวนชิ้นใหม่หรือ เซียวเอ๋อซื้อให้ข้านะ ท่านเสนาบดีโชคดีมากที่ได้กำเนิดบุตรสาวที่ห่วงใยท่านเช่นคุณหนูรอง นั่นสิขอรับ ท่านเสนาบดีให้ข้าดื่มชาสักถ้วยคงไม่เป็นไรใช่หรือไม่ เชิญองค์ชายลุยอ๋องขอรับ
คุณหนูรอง นายท่านให้ท่านไปพบที่ห้องหนังสือเจ้าค่ะ อืม
เซียว ขออภัยองค์ชายสู่อ๋องด้วย คุณหนูของพวกเราวิ่งเร็วเกินไปไม่ได้ตั้งใจจะชนท่านนะพะยะค่ะ ไม่เป็นไร
หยกประดับกวนชิ้นนี้เหมาะกับท่านมากเลย
เจ้าเลือกได้ดีมาก องค์ชายสู่อ๋องมาได้เช่นไรพะยะค่ะ เรามาคุยกันที่ห้องโถงข้างหน้าเถอะ ข้าต้องการคุยกับท่านเสนาบดีซูที่นี่ไม่ได้หรือ ได้พะยะค่ะ ได้แน่นอน เซียวเอ๋อเจ้าพาองค์ชายลุยอ๋องไปเดินเล่นรอบๆสวนเถอะ
เจ้าค่ะท่านพ่อ ท่านลุยอ๋อง เราไปกันเถอะ